ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้านางสาวธัญชนกสุวรรณเปิ้นตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ข้อมูลการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สอนรายวิชาสังคมศึกษาและรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่สามด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ โดยนำหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษามาวิเคราะห์และพัฒนาตลอดจนถึงการเรียนรู้ในรายวิชาของตนเอง หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการออกแบบการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning อาทิ กิจกรรมลำดับศักดิ์ของกฎหมาย กิจกรรมวันสำคัญของพุทธศาสนา การแสดงความคิดเห็นของนักเรียนเป็นต้น หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการเตรียมสื่อการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจมากขึ้น อาทิ กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการกลุ่ม กิจกรรมเววศาสนา กิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หนึ่งจุดสี่ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกทั้งยังสามารถให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นตลอดจนการนำสื่อและวิดีโอสะท้อนสังคมเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงปัญหาต่างๆภายในประเทศ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความหลากหลายเหมาะสม อาทิเช่น การวัดและประเมินผลในลักษณะกระบวนการกลุ่ม การวัดและประเมินผลรายบุคคล อีกทั้งได้นำ Quizizz มาปรับใช้ในกระบวนการวัดและประเมินผลให้แก่ผู้เรียน หนึ่งจุดหก จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยการจัดบรรยากาศภายในชั้นเรียนให้มีความสุข อาทิกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนการการจัดทำป้ายนิเทศเพื่อเป็นความรู้ให้แก่นักเรียน หนึ่งจุดเจ็ด อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าจึงนำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อทำจิตใจให้บริสุทธิ์มาใช้กับผู้เรียนพร้อมทั้งเสริมสร้างความเป็นไทยโดยการสอนในเรื่องของมารยาทไทยให้แก่นักเรียน ด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยจัดทำข้อมูลนักเรียนประจำชั้นพร้อมทั้งจัดทำเช่นบัญชีเช็คเวลาขาด ลาและบันทึกคะแนนผู้เรียนรายบุคคลเพื่อใช้ในการติดตามช่วยเหลือเลือพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่ตั้งไว้ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการประชุมผู้ปกครองและการเยี่ยมบ้านพร้อมทั้งจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อประสานความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง สองจุดสาม ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมประชุมและปรึกษาฝ่ายวิชาการในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้เรียน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าในนามผู้สอนได้ดำเนินการประสานงานระหว่างผู้ปกครองเพื่อแจ้งข่าวสารและพฤติกรรมของผู้เรียน พร้อมทั้งประสานงานกับผู้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อดำเนินการจัดหาทุนการศึกษาในการช่วยเหลือผู้เรียนในด้านการดำเนินชีวิตและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษา สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะและความถนัดตามความสามารถของตนเอง อาทิเช่น การต้านทุจริตในสถานการณ์การเปลี่ยนเฉียบพลันทางเทคโนโลยี สำหรับกลุ่มวิทยากรปปชบุคลากรภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ หลักสูตรสร้างวิทยากรผู้นำสร้างความเปลี่ยนแปลงสู่สังคมไม่ทนต่อการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และโครงการเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีและพัสดุของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการจัดการชั้นเรียนและร่วมมือแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียน ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้ดำเนินการ เผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนามาใช้ในวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเพื่อมาพัฒนาในกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนรู้และบูรณาการระหว่างเกมกับการเรียนเข้าด้วยกัน องค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา หนึ่ง ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีหน้าที่ดูแลและช่วยเหลือนักเรียนรวมถึงการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆให้แก่ผู้เรียน สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี โดยการปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาและดูแลความปลอดภัยบริเวณประตูโรงเรียน การปฏิบัติหน้าที่พิธีกรเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและประสานงานด้านทุนเพื่อการศึกษา ดำเนินการจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ดำเนินการประสานงานระหว่างโรงเรียนและปลายทางเพื่อจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน การดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ ทั้งนี้โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เป็นตัวแทนของระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อเข้าร่วมการพิจารณาในระดับเขตตรวจราชการที่แปดโดยได้รับรางวัลระดับดีเด่นอันดับที่สองพร้อมทั้งได้รับโอกาสในการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนณโรงเรียนวัดหัวคู ภายใต้โครงการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ายสพทสร้างสรรค์ปันสุข โอ บี ซี Sharing Happiness Camp โอ เอส เอ Camp กิจกรรมค่ายพัฒนาผู้นำนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ในกลุ่มบริหารงานงบประมาณ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บัญชีของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมตามแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน กิจกรรมขยับกายสบายชีวาไม่พึ่งพยาเสพติด ร่วมกิจกรรมวันเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การแสดงออกถึงความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เช่น การเข้าร่วมงานในวันสำคัญต่างๆ สอง มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์ ตรงไปตรงมา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบถูกต้องเต็มกำลังความสามารถ อาทิเช่นการลงปฏิบัติหน้าที่ในเวลาราชการ การดำเนินงานในกลุ่มงานบริหารงบประมาณที่เน้นความถูกต้องและซื่อสัตย์ สาม มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรมและกล้าแสดงความคิดเห็นหรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องรวมทั้งไม่ยอมทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม สี่ มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น โดยการเข้าร่วมการประชุมเพื่อปรึกษาการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้และการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ พร้อมทั้งการมุ่งมั่นในการจัดทำสื่อการสอนเพื่อประโยชน์ของผู้เรียนเป็นที่ตั้ง หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญอันเกี่ยวกับความเท่าเทียมและความเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไม่แบ่งแยกชายหญิงหรือให้ความสำคัญเฉพาะกลุ่ม ให้ความสำคัญของความแตกต่างระหว่างบุคคลและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกช่วงวัย เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม ไม่กระทำการใดๆที่นำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเอง และทางราชการ เช่นการแต่งกายตามระเบียบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล คำนึงถึงสิทธิและโอกาสของผู้เรียนพึงได้รับ ให้ความเท่าเทียมและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เช่นการส่งเสริมและสนับสนุนด้านพัฒนาการของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษาผ่านกิจกรรมทัศนศึกษา เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลือนักเรียนเต็มกำลัง ส่งเสริมและให้บริการความรู้ต่อผู้เรียนและเพื่อนร่วมวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎกติกา เช่น มีความตรงต่อเวลาในการเข้าและเลิกปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสถานศึกษา ข้าพเจ้าจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินเป็นอย่างสูง